เขาบอกว่ารองเท้านะครับภาษาอีสานเรียกว่าเกิบเนี่ยกำลังจะพ่นพิษหรือเปล่าไม่รู้ เรื่องเดิมก็คือว่ามีคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยผ่านทาง Facebook เป็นคนแรก บอกว่าทราบหรือไม่บอกว่ามีข้าราชการการเมืองนะครับที่ประจำอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับของที่ระลึกเนี่ยมากมีราคามากกว่า 3,000 บาทตามที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ
ครับ
นะครับเขาก็เลยไปตรวจสอบอ๋อข้าราชการการเมืองคนนี้ก็คือนางสาวจุรีพรสินธุไพรซึ่งประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่
อ๋อ อา
คุณยกอธิบายหน่อยรองเท้าคู่นี้
รองเท้าคู่นี้คือ
ดูแล้วก็ไม่น่าจะเกิน200
โอ้ย พี่โจ
ทำไมอะ
<laughs> คุณบรรจง
ฮะ
คุณลองไปซื้อดิ
พี่ดูยี่ห้อก่อน
นี่ผมดูแบบไม่รู้ยี่ห้อไงผมดูแบบ
นี่
เผินๆน่ะ ดูไม่น่าจะเกิน 200บาท
คุณพูดเนี่ยเสียราคาเลย
โยนหัวทิ่มเลยพี่
อ๋อกุชชี่เหรอ
กุ๊ด
คู่นี้มัน 20,000 กว่าไม่ใช่เหรอคุณยก
ประมาณ 23,000 ค่ะ
โอ้โฮ
นี่อีกคู่หนึ่งเป็นของ
รุ่น
เออ
ผู้ชาย
แซนดอล
อีกคู่หนึ่งเอาคู่หนึ่งมาเป็นของผู้ชายนะครับเนี่ยอีกคู่หนึ่งนี่
อา
ไม่ใช่อีกคู่นี้เฮ้ยช้านะไม่ทันใจเวลาจะหมดแล้ว
เออ
นะครับอีกคู่หนึ่งนะฮะนี่
อันนี้
อันนี้เหรอ
เป็นของผู้ชาย
หลุยวิกตองอันนี้กุชชี่อันเมื่อกี้นี่หลุยวิกตองรองเท้าผู้ชายอันนี้รองเท้าผู้หญิง
ฮะ
ทำไมครับเออ
คือสองคู่เนี่ยรวมแล้วราคา 60,000 กว่าบาท
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
เกิน 3,000 ไป 20 เท่า
ใช่ เนี่ยคุณสมชัยเนี่ยบอกเลยนายกเนี่ยรู้หรือไม่
ครับ
เนี่ยรับของที่เหลือเกินกว่า 3,000 เนี่ยผิดกฎหมายแน่ๆเป็นข้าราชการการเมือง
อา
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคุณจุรีพรเนี่ยนะสินธุไพรเนี่ยซึ่งตำแหน่งปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายกเนี่ยเซ็นแต่งตั้งมากับมือเลยเปิดแถลงข่าวเมื่อวานนี้ที่101นี่บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง
ครับ อา
อืม
มีผู้ชายชื่อว่าปิ๊กมีผู้หญิงชื่อว่าน็อต
อ๋อ
<laughs> มาที่บ้านของเธอและเอารองเท้าเนี่ยสองคู่มาให้
ค่ะ
อา
มาคุยกันเรื่องต่างๆเรื่องบอกว่าเนี่ยต้องการทำเสื้อจะไหมเขาทำเสื้อให้ได้อะไรเงี้ยสรุปเธอว่าเธอแถลงเมื่อวานนี้บอกว่าเป็นเรื่องการกลั่นแกล้งทางการเมืองแต่ประเด็นก็คือว่านะครับสิ่งที่เธอได้รับเนี่ยนะครับมันเป็นของเนี่ยมากกว่า
เออ
3,000 บาทนะครับที่ให้มาเนี่ยมันผิดกฎหมายปปช.เล่นงานหรือไม่เรื่องนี้คุณสมชัยจะไปร้องเรียนที่ปปช.
ครับ อา
ค่ะ
ครับ
นี่
คือเธอบอกว่าปิ๊กกับน็อตมาถึงแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยมีโรงงานผลิตเสื้อให้แล้วหลังจากนั้นนะคะจชวจะออเดอร์เอาไม่มารับออเดอร์แต่ว่ามีการเอารองเท้า2คู่นี้มาให้นะคะ
ครับ
ซึ่งเธอก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะมาติดต่อเรื่องการทำเสื้อแต่ทำไมเอารองเท้าราคาแพงมาให้ประเด็นนี้คำนี้หลายคนบอกเอาตกลงว่ารู้ใช่ไหมว่านี่คือแพงอันนี้หนึ่งแล้ว
อา
ฮะ
นะคะสองก็คือบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยไม่มารับออเดอร์แต่กลายเป็นคลิปไอ้นั่นหลุดคลิปไอ้นี่หลุดขึ้นมาเลยสงสัยว่าไอ้ที่มาเข้ามาตีสนิทเนี่ยทั้งปิ๊กทั้งน็อตเนี่ยคือมาเพื่อที่จะมาทำลายกันหรือเปล่า
มากลั่นแกล้งทางการเมืองเธอ
อืม
นี่นะครับ
ถามว่าแล้วไอ้รองเท้าสองคู่นี้จะทำลายกันได้ยังไงคะพี่แป๊ะพี่จง
มันก็ แหมนะอย่างที่ว่าเนี่ยไอ้เรื่องของกฎหมายของปปชเนี่ยถ้าได้รับเนี่ยนะครับจะต้องคืนไหมระยะเวลาต้องมีไหม
คือ จริงๆเนี่ยคุณวิษณุเครืองามเนี่ย บอกแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดรับมาแล้วไม่รู้มูลค่า สิ่งของที่รับมาสามารถนำไปคืนได้แล้วก็ไม่มีกรอบระยะเวลาในการคืนนะครับหมายว่าถ้าเกิดคนรับเนี่ยเขารับมาแล้วเขาไม่รู้เขานึกว่า200 บาทเหมือนที่ผมเข้าใจอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วมารู้ทีหลังว่า 20,000
ฮะฮะ
เฮ้ย ฉันไม่รู้ฉันนึกว่า200ขอคืนได้ไหมท่านวิษณุบอกได้
ได้แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยไม่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผย
ครับ ครับ
คนที่ได้รับของที่ระลึกคือเกิบสองคู่เนี่ยนะครับจะเอาเกิบเนี่ยมาเปิดเผยต่อสาธารณชนหรือไม่
ครับ
ค่ะ
นี่คือประเด็น
แล้วถ้าคืนต้องไปคืนที่ไหนอ่ะ
คืนก็ต้องไปคืนที่เจ้าตัวสิครับ
ค่ะ
อืม
จะคืนที่บริษัทคืนที่เจ้าตัวก็ได้ที่เขาให้มาเนี่ย
หรือส่งคืนต้นหน่วยงานต้นสังกัดก็ได้หน่วยงานต้นสังกัดคือ
อืม
หน่วยงานไหนอะ
ก็นายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี
อ๋อก็ไปคืนมันไม่น่าหรอกคุณหยก อย่าพูดดีกว่าอ่ะ
อืม
หนึ่งก็คือว่าไอ้รองเท้าสองคู่เนี่ยนะครับมันไปอยู่ในทำเนียบรัฐบาล
ครับ
เพราะว่าเจ้าของคนที่รับเนี่ยเขาเป็นมีตำแหน่งเป็นประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณจุรีพรสินธุไพร
อืม
ใช่ไหม ประเด็นก็คือว่า
คุณจุลิพรที่ถ้ายังจำได้ล่าสุดกรณีคลิปเสียงแลมโบ้
เลมโบ้ลาออกเลยนะต้องดูที่จุรีพรว่าไงใช่
ที่คุยมือถือกับแลมโบ้แล้วคลิปมันหลุดออกมา
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละมีปัญหานี้ปัญหาก็คือว่
คลิปนี้
ครับ
าไอ้เรื่องรองเท้าสองคู่เนี่ยนะราคา 60,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับคนที่รับเนี่ยรู้ไหมว่าราคามันเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะแต่ถ้ารู้ปั๊บเนี่ยเขาจะต้องไปคืนแน่ๆนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับกปช.บอกเลยข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำเนี่ยจะรับของที่ระลึกเนี่ยจากใครก็ไม่ได้ไม่เกินจากใครก็ได้แต่ราคาไม่เกิน 3,000 บาท
คืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่ารู้ว่าของอันนี้แพงทันทีที่รับมาหรือเขาเอามาวางไว้ให้หน้าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องส่งคืนหรือส่งไปที่ต้นสังกัดภายใน30วัน
ครับ ฮะ ครับ
มีคู่หนึ่งที่คุณจุรีพรบอกได้มาวันที่13มีนาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจุรีพรรู้ว่ามันแพง
ฮะ
ก็มันจะเกินระยะเวลา30วันแล้วหรือไม่
13 เมษาย
เพราะตอนนี้มันปาเข้าไปวันที่20กว่าแล้วนะคะแต่ว่าถ้าไม่รู้ว่ามันแพงมารู้ทีหลังสามารถส่งคืนเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้อาจารย์วิษณุบอกคือมารู้อาจจะ
น ครับ ครับ
ใช้ไปสักครึ่งปีอาจจะใช้ไปสักปีหนึ่ง
ครับ
เราค่อยมารู้ว่ามันแพงจะคืนทีหลังก็ได้
อ่
อืม
เกิน 30วันก็ไม่เป็นไรเพราะไม่รู้แต่ทีเนี้ยหลายคนก็เลยแกะคำพูดให้สัมภาษณ์ของคุณจุรีพรว่านี่ไงเนี่ยน็อตกับปิ๊กเนี่ยมาเราก็ยังงงอยู่เลยทำไมถึงเอารองเท้าราคาแพงมาให้
า อ่า
คนก็เลยถามว่าตกลงอันนี้คือรู้หรือไม่รู้
อ่า
รู้ หรือมารู้ทีหลัง ตอนที่รับรู้หรือเปล่าหรือเพิ่งจะมารู้ทีหลัง
อ่า อ่ะ
ที่สื่อไปถาม
ถาม คุณก็ถามแปลกตอนรับรู้หรือเปล่า มันทำไมจะไม่รู้อ่ะคือรองเท้า
ก็
ไม่ใช่หมายถึงรู้ราคารู้ว่า
รู้ว่าเป็นรองเท้า
ราคามันกำกับอยู่เนี่ย
แต่รู้หรือเปล่าว่าราคาเท่าไหร่เกิน 3,000 หรือเปล่า
โอ้ถ้าไม่รู้ก็โอ้ ไม่ต้องเข้าทำเนียบแล้วถ้าไม่รู้แบบเนี้ย
เนี่ย
ค่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวคงต้องรอสืบสอบกันต่อไปนะคะว่ายังไง
ครับ
คือสุดท้ายก็คือว่าคุณสมชัยเนี่ยจะไปร้องปปช.อย่างที่เราคุยกันนะว่าไอ้กรณีแบบนี้มีความผิดไหมอะไรยังไง
ครับ
ก็ต้องดูกันต่อใช่ไหม
อืม
ค่ะซึ่งเธอก็บอกว่ามันเป็นการกลั่นแกล้ง
ครับ
อ๋อ
มา